สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ นี่คันนี้รถบ้านแท้ๆเลยนะครับ รถพร้อมเล่มพร้อมนะสี่ประตูยกสูงโรงงานเกียร์ออโต้นะคันนี้ใครหาอยู่รีบมานะครับ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินขาวจูนพูนอยู่นี่เด้อ Toyota Hilux Vigo Champ ตัว Prerunner เครื่องยนต์ สองจุดห้า VN Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า เกียร์ออโต้นะย้ำเลยเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสาม ราคาเบาๆเล้าใจเลย สองแสน กว่าบาทนะ สองแสน กว่าบาทเท่านั้น มา มาดูมาชมนี่ครับ งามคักงามแน่อีพออีแม่นี่แม่งามโพดงามโพงามอุบาอุพโล ได้เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ ย้ำนะ เกียร์ออโต้ มาดูส่วนหน้านะ ฝากระโปรงเดิม มีจมูกเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อน กระจังหน้าเป็นชุดแต่งนะ นี่เป็นชุดแต่งนะครับ เป็นอ่าเป็นสีเมทัลลิกนะ สีดำเมทัลลิกนะครับ นี่ใส่เป็นชุดแต่งนะ ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมสีสันรอบคันสวยเลย ยกสูงโรงงานนะครับ คันนี้สี่ประตูกว้างขวางที่สำคัญได้เกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ล้อแม็ก ล้อแม็กนะครับ เป็นลายของ โตโยต้าแต่พ่นเป็นสีเมทัลลิกนะ สวยสุดๆนะครับ เอ้า ฝนมาแล้วฟ้าวไปเบิ้งน้ำบาทนี่นะครับนี่สองแสนกว่าบาทนะคันนี้สองแสนกว่าบาทได้สภาพนี้เลยวีโก้แชมป์นะครับ เกียร์ออโต้นะย้ำนะเกียร์ออโต้รถพร้อมเล่มพร้อมนะครับนี่สองแสนกว่าบาทโคตรคุ้มบอกเลยนะ โคตรคุ้มจริงๆนี่นะครับอ่าใครหาตัวนี้อยู่รีบมานะครับวีโก้แชมป์เกียร์ออโต้สี่ประตูยกสูงนะ มาดูสภาพภายในเลย สวยมาก งามอีหลีคันนี้ครับ งามคักงามแน่อีพออีแม่นะครับนี่คันนี้นะครับเราขายราคาแบบเล้าใจนะครับ เอาใจแบบช่วงเศรษฐกิจแย่ <laughs> เออนะครับเออมามาดูสภาพภายในดูเลยเบาะสวยมาก เบาะผ้าของเดิมนะครับ สะอาดสวยงามไม่มีริ้วรอยนะ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกดูเลย ไปเร็วนิดนึงนะฝนมาแล้วนะครับ เนี่ยเลขไมล์สองแสนนะ เลขไมล์แท้สองแสนนะครับ ฟังก์ชันพวงมาลัย คอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวจอ Android เกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดเลยคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะ แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับ นี่มาดูนะน็อตประตูเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงสติกเกอร์เดิมอยู่ครบน็อตตัวบนตัวล่างอยู่เดิมๆนะครับ ขอบประตูดูเลยนี่นะ เม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ ขอไปเร็วหน่อยฝนฝนมาแล้ว <laughs> ฝนกำลังมานะครับ โคตรสวยคันนี้บอกเลยนะวีโก้แชมป์นะครับ เกียร์ออโต้นะ คันนี้ย้ำนะเกียร์ออโต้ได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า VN Turbo ร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า สองแสน กว่าบาทนะ ฟังไม่ผิดนะ สองแสน กว่าบาทดูเลยสภาพสวยมากเบาะภายในนะครับ เบาะผ้าของเดิมโรงงาน ไม่มีริ้วรอย แผงประตูเดิมนะครับ กระจกไฟฟ้าป๊าดนี่แม่รถแม่งามอีหลีนะครับเนี่ยอ่าคันนี้เราขายแบบนะ ขายเอาใจแบบช่วยช่วยสมาชิกนะครับเนี่ยช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ เอาไปเลย สองแสน กว่าบาทดูเม็ดอาร์คของเดิมนะรอยเว้ารอยบากเดิมนะครับเนี่ยเออใครหานะครับ ใครหาตัวนี้อยู่รีบมานะ Vigo Champ ในสี่ประตูยกสูงนะครับ คันนี้ตัวยกสูงโรงงานเลยนะครับอ่ามาดูห้องเครื่องหน่อย รถพร้อมใช้งานเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ คันนี้ซื้อไปนี่ใช้งานได้เลยนะ เครื่องเดิมๆนะครับ เครื่อง สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะ เครื่องแห้งๆนะ เครื่องแห้งๆใสๆเนี่ยได้เครื่องตัวใหม่เป็นกล่องนะครับ คันนี้สวยมากไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะอ่ามาดูคานหน้านะครับ ไปเร็วเลยนี่คานหน้าตัวเลขคานหน้าใหญ่เมืองเกิ้งนะครับ เม็ดอาร์คอยู่เดิมครบตาไก่แผ่นเหรียญบาทเดิม คานหน้าขวาตัว อาร์ ของเดิมโรงงานนะครับนี่ดูเลยหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเดิมสติ๊กเกอร์เดิมเนี่ยคานหน้านะครับเม็ดอาร์คแต่ละเม็ดอยู่เดิมเนี่ยเห็นไหมมีฟองน้ำอยู่ด้านข้างนะครับอ่าตาไก่ซ้ายเดิมแผ่นเหรียญบาทใสๆนะครับคานหน้าซ้ายเนี่ยตัว L อยู่ในวงกลมของเดิมคมกิ๊บนะนี่แก้มซ้ายเดิมเพจเดิมนะครับดูเลยนี่เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าปี สองพันสิบสาม นะนี่ปี สิบสาม แท้เลยนะซุ้มซอกเดิมนะครับดูนี่งามอีหลีน็อตเดิมฝาเดิมนะน็อตเดิมฝาเดิมถอดเก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมตาไก่เดิมสติ๊กเกอร์เดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดนะครับนี่ดูเนี่ยโลโก้ยี่ห้อโตโยต้าของเดิมโรงงานนะครับคมกิ๊บแผ่นกันความร้อนมีให้พร้อมนะน็อตฝากระโปรงนะน็อตเดิมฝาเดิมนะครับถอดเก็บสีปั๊มเบรก เอ บี เอส นะครับสวยมากคันนี้ สองแสน กว่าบาทนะอ่ะติดเครื่องนะครับบัดนี้เออติดเครื่องฟังเสียงด้วยเออ พวกนะนะครับฟังเอาบัดนี้นี่นะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ไปด้วยกันนะครับนี่เครื่องแน่นๆนะบอกเลยนะครับเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าประหยัดน้ำมันทนทานเครื่องยนต์ดีเซลนะนี่ตรวจสอบนะครับดูเลยไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับรับประกันการันตีเครื่องดีช่วงล่างดีเกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดนี่สวยสุดๆราคาเบาๆ สองแสน กว่าบาทนะครับ สองแสน กว่าบาทนี่ได้ Vigo Champ นะแชมป์สี่ประตูเกียร์ออโต้นะย้ำนะเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะเม็ดอาร์คขอบกระบะดูเลยเม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมนะครับนี่สวยสุดๆดูแชสซีนะครับแชสซีเดิมสวยเลขแชสซีคมกิ๊บเลยนะครับเบื้องเอานี่ไปเร็วหน่อยนะครับคันนี้เออฝนไล่มาแล้วนะ <laughs> เออล้อแม็กนะครับล้อแม็กเดิมแต่พ่นเป็นสีเมทัลลิกนะขอบนะครับอ้าวมาตัวนี้แม็กยางขอบสิบเจ็ด สองหกห้าทับหกห้าปียี่สิบสองผมเนี่ยนี่ยางปียี่สิบสองเลยช่วงล่างนะครับเบิ้งเอาพูดนะช่วงล่างดีชัดซีเดิมสวยงามนะครับรถนะรถพร้อมคันนี้บอกเลยรถพร้อมใช้งานนะครับเล่มเอกสารครบพร้อมโอนรถบ้านแท้เนี่ยรถบ้านแท้ๆนะฝาท้ายนะฝาท้ายเดิมตัวนี้เป็นตัว E นะครับมีกล้องหลังให้พร้อมนะกันชนนี่กันชนเป็นชุดแต่งสีดำนะครับเบิ้งเอาแม็กไลเนอร์สวยนะครับไม่มีแตกไม่มียุบขอบกระบะเดิมนะครับเม็ดอาร์ค เอ อาร์ ของเดิมโรงงานฝาท้ายตัว R ของเดิมคมกิฟนะครับเบิ้งเอานี่นี่นะครับเบิ้งนี่ขอบฝั่งซ้ายเดิมเม็ดอาร์คเดิม เอ แอล เดิมฝาท้ายตัว L เดิมนะครับอ่าพื้นลอนกระบะสวยไม่มีซอดไม่มีทะลุนะครับล่องอูลูดอูลูดพุ่นนะบาดโถนี่แม่เอ้างามคักงามเนี่ยอีพ่ออีแม่พุ่นนะใต้ท้องช่วงล่างดีสวยงามนะครับเออขอไปเร็วหน่อยวันนี้นะครับเอาเอามาดูฝั่งนี้เลยนะครับภายในดูเนี่ยภายในฝั่งซ้ายสวยมากนะครับเบิ้งเอานี่แม่ขอบนะครับดูเลยเอาตากฝนเบิ้งกันรวดพุ่นนะ <laughs> เอานี่เม็ดอาร์คนะครับรอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบเลยนะครับสวยมากคันนี้วีโก้แชมป์นะเอองามอีหลีคันนี้เบิ้งเอาพุ่นนะภายในนะครับสะอาดสวยงามไม่มีริ้วรอยเลยเบาะผ้าเดิมนะครับเออเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมคมๆนะครับอยู่เดิมครบทุกเม็ดทุกจุดนี่เบิ้งเอานะคอนโซลเดิมนะครับคันนี้อ่าเบรก เอ บี เอส นะฟังก์ชันพวงมาลัยเกียร์ออโต้นะครับย้ำนะคันนี้เกียร์ออโต้นะเอออ่าดูใต้ท้องหน่อยนะครับนี่ฝนไล่มาแล้วเชสซีเดิมสวยไม่มีดามไม่มีต่อนะสวยมากได้สีขาว สองแสน กว่าบาทนะครับภาษีกรกฎาหกเก้าปีหน้าเลยกรกฎาหกเก้าเล่มพร้อมหลังคานะครับสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนี่นะครับสวยสุดๆวีโก้แชมป์นะคันนี้บอกย้ำเลยวีโก้แชมป์สี่ประตูเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับปี สองพันสิบสาม ราคา สองแสน กว่าบาทนี่เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะ สองแสน กว่าบาทนะครับใครที่ชอบที่สนใจโทรสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ